ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้เราไปดูวิธีการปิดอัปเดตแอปอัตโนมัตินะครับแอปที่อยู่ในเครื่องของเราเนี่ยตามปกติเนี่ยเขาจะเปิดอัปเดตอัตโนมัติมาให้เรานะครับวิธีการที่เราจะเข้าไปปิดเราจะไปทำกันยังไงนะครับถ้าอัปเดตอัตโนมัติแล้วหนึ่งเราจะทำให้โทรศัพท์เราหน่วงเราเล่นเกมกระตุกกระตัก ถ้าเน็ตไม่แรงยิ่งแย่เลยนะครับและอีกอย่างที่สำคัญคือป้องกันไม่ให้พื้นที่ในโทรศัพท์ของเราเต็มเร็วนะครับวิธีการมียังไงเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูกันแต่ก่อนอื่นก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเข้าไปใน Play Store ครับผม จากนั้นก็ให้ไปที่3ขีดด้านมุมซ้ายบนนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับพอกดเข้าไป มันก็จะมาหน้านี้ใช่ไหมครับให้เราไปที่การตั้งค่ารูปฟันเฟืองนะครับตัวนี้นะ กดเข้าไปครับผมพอเรากดเข้ามานะครับมันก็จะมีเมนูต่างๆขึ้นมาให้เราเลือกเราไปที่อัปเดตแอปอัตโนมัตินะครับตัวที่3นะครับผมคือตัวนี้นะ นี่นะครับโอเคกดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปนะครับมันก็จะเป็น pop-up มาอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็จะมีอยู่3หัวข้อให้เราเลือกนะครับผมจะอัปเดตแอปอัตโนมัติโดยการที่ผ่านเครือข่ายใดก็ได้นะครับอันแรกนะอันที่2ก็คือว่าอัปเดตแอปผ่านทาง Wi-Fi เท่านั้นนะครับส่วนอันที่3เนี่ยครับที่เราจะเลือกนะครับอย่าอัปเดตแอปอัตโนมัตินะครับให้เราเลือกตัวนี้นะจากนั้นเรากดเสร็จสิ้นครับ เราปิดอัปเดตอัตโนมัติแล้วเราจะไปอัปเดตตรงไหนนะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ก็คือเข้ามาใน Play Store นั่นแหละแล้วก็ไปที่3ขีดด้านบนเนี่ยครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปครับกดเข้าไปแล้วก็ ให้มองไปที่นี่ฮะแอปและเกมของฉันนะครับกดเข้าไปนะครับ นี่คือการที่เราจะไปอัปเดตนะฮะพอเรากดเข้ามามันก็จะมาหน้านี้นะฮะ พอมาหน้านี้รออัปโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ แอปที่จะมีการอัปเดตนะครับมันก็จะขึ้นมาหมดเลยแล้วก็จะบอกเรานะมีอัปเดต26รายการอย่างเงี้ย แอปไหนที่เราจะอัปเดตก็ให้เรากดอัปเดตแอปไหนที่ไม่อัปเดตก็ไม่ต้องอัปเดตเพราะว่าถ้าแอปไหนที่เราไม่ได้ใช้ เราไปอัปเดตไปมันก็จะเพิ่มเนื้อที่ให้โทรศัพท์ของเรามันเปลืองพื้นที่ หรือว่าทางที่ดีก็ลบออกไปเลยถ้าเราไม่ได้ใช้นะครับแอปนั้นนะโอเค สำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ